ซอมเบ้ครับผม โอเค สวัสดี สวีดัตพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องเสือฟีล์ม Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปกินส้มโอครับผมได้แดง โอเค ไปดูคลิปกันเลยไป
นี่ครับผมไปดูพี่กีครับพี่กีทำอะไรให้เรากินครับผม ดูหน่อยครับ ไม่ฟ้องไง อีเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไปกินส้มโอลูกใหญ่เลยครับวันนี้ หล่นหรือว่าอะไรเนี่ยขึ้นเลย พี่โยขึ้นนะครับโอ้สุดยอดจริง อ่า โอ้พี่โยขึ้นอีกแล้วพี่โยหาให้น้องๆกินครับพี่ๆกินครับเจ้าพี่ สุดยอดเลย แบ่งพาเลยดิ เอามานี่ดิ นี่นี่นะ นี่ มาเลยดิ อร่อย อร่อยมาก
ครับส้มโอครับที่พี่กีเราปอกให้เมื่อกี้ครับ โอ้ เนื้อแน่นๆเลย ดูดิส้มโอเนื้อแน่นๆเลยนะครับขออภัยเล็บดำนะครับ มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ครับ แต่ว่า มันอร่อยครับ มีรสชาติแบบ เปรี้ยวๆอมหวานแล้วก็จืดๆหน่อยๆ แต่พอประทังได้ครับผมนี่ อร่อยมากเลยครับผม สัก3 นาทีก็พอแล้วครับ นี่ครับ สดๆเลย นี่ ดูครับ เนื้อแน่นๆเลย แล้วผมก็แบะออกมาอีกครับ ดู นี่ แบะให้เนื้อออกมาครับผม แล้วก็ แกะกีบมันออกมา แข็งมากเลยครับ นี่ดูสิครับ เนื้อแน่นๆ โอ้โห ดู ดู ดูนะครับ ผมจะกินคำโตๆเลยครับ บึ้มบั้มซัมเบ้เลย ดู ดู กินคำเท่านี้ครับ น้องๆกินได้ไหม ดู ดู สุดยอด อร่อยครับ ดูครับ คำใหญ่คำหนึ่ง บึ้มบั้มซัมเบ้ครับผม อร่อยมากครับ จะหมดแล้วครับ ดู ดู พี่กินคำสุดท้าย คำเดียวให้หมดเลยแล้วกัน โชว์ไง พวกน้องๆที่ไม่เคยกินส้มไง ดูนี่ ดู ดู โอ้โห ทีเดียวเลยนะครับ อร่อยมาก โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเสือฟีล์ม Channel ด้วยครับผม ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย